เมื่อสัญญาไม่ใช่แค่สัญญานะครับ เวลาแก้ปัญหาเราต้องวางรากฐานไว้แต่ต้นนะครับสำหรับท่านที่คิดจะขยายแฟรนไชส์ท่านจะนึกถึงสัญญาเป็นอย่างแรก และไม่น่าเชื่อนะครับ คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะใช้คนไม่เชี่ยวชาญมาทำสัญญาให้และดีไม่ดี ท่านก็ไปหาสัญญาออกจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งไม่พอครับ ท่านต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญจริงๆมาวางแผนเรื่องสัญญา แล้วต้องมีคนวางกลยุทธ์มาก่อนเพื่อจะนำมาใส่ในสัญญาด้วยนะครับ เวลาพูดถึงสัญญานะครับ มันไม่ได้พูดถึงแค่เอกสารที่เราเซ็นกันเท่านั้นนะครับ มันพูดถึงข้อตกลงต่างๆ ก่อนที่จะเซ็นสัญญาด้วย เพราะถ้าเราออกแบบไม่ดีนะครับ ข้อตกลงต่างๆที่เราพูดเนี่ยมันไม่ตรงและไม่สอดคล้องกับสัญญา ถึงเวลามีปัญหากันเขาก็จะเอาเอกสารทั้งหลายมาคุยกับท่านแหละว่าทำไมท่านถึงสัญญาอะไรที่มันไม่ตรงกับเนื้อหาใน agreement ที่ทำกัน แบบนี้สร้างปัญหากันมานักต่อนักแล้วครับ เกิดคดีฟ้องร้องเกิดความขัดแย้งมากมายขาดคนที่เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำและท่านก็คิดว่าคนจะมาซื้อแฟรนไชส์แล้วนาทีนี้อะไรก็ได้เซ็นไปก่อนเดี๋ยวอย่างอื่นแก้ปัญหาในที่หลัง และสุดท้ายปัญหาก็มาจริงให้ท่านแก้จริงๆ และจบไม่สวยสักรายครับ ดังนั้นอย่าให้สัญญาเป็นแค่กระดาษ แต่ให้เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจของท่านครับ